นิทานคุณธรรมเรื่องหมู่บ้านไม่เป็นไร ที่ชานเมืองแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านไม่เป็นไร ทุกคนในหมู่บ้านมีนิสัยมักง่ายและไร้ระเบียบวินัยทำให้ทุกคนทุกแห่งในหมู่บ้านเต็มไปด้วยขยะและสิ่งปฏิกูลเพราะทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องไม่เป็นไรแม้แต่ในแม่น้ำลำธารก็ยังมีขยะลอยอยู่มากมายจนกระทั่งวันหนึ่งมีคนได้รับบาดเจ็บจากความไม่เป็นไรของคนในหมู่บ้าน แม้ว่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บและป่วยไข้เพราะความไม่มีระเบียบก็ยังไม่มีใครสำนึกในความผิด ต่อมาเมื่อฝนตกลงมาและไม่สามารถระบายน้ำได้ ทำให้ทุกบ้านถูกน้ำท่วมขังถึงครึ่งเดือนทำให้เสียหายหนัก เมื่อน้ำลดทุกคนได้ทราบถึงสาเหตุที่น้ำท่วมว่าเป็นเพราะทุกคนขาดความมีระเบียบวินัยทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทุกคนจึงรวมตัวมาช่วยกันเก็บขยะ และคัดแยกขยะให้ถูกต้อง เกร็ดความรู้ สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง หลังจากนั้นจึงไม่มีใครมักง่ายและไม่มีระเบียบทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางอีกเลย นับแต่นั้นมาทุกคนในหมู่บ้านจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การมีวินัย การรับผิดชอบต่อตนเองเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบจนสังคมเกิดการเดือดร้อนหรือส่งผลเสียต่อบุคคลโดยรอบ จบแล้วจ้า